สวัสดีครับเพื่อนๆครับพบกับปอจากเพจ lazybear ครั้งหนึ่งนะครับหลังจากที่เมื่อวานนะครับทำคลิป Kraken ประชดชีวิตไปนะครับเดี๋ยววันนี้เราจะมาทำทีมจริงๆจังๆกันสักทีหนึ่งนะครับหมายเหตุนะครับทีมนี้นะครับสำหรับเพื่อนๆคนไหนนะครับที่ไม่มี ตัวละครในการลบ buff บอสนะครับ นะครับบอสตัวนี้นะครับถ้าถูกลบ buff เนี่ยนะครับบอสจะง่ายมากเลยนะครับ Kraken นะครับแต่ถ้าเพื่อนๆเนี่ยไม่มีตัวลบ buff อย่างลูลินะครับไม่มีโกสไม่มี ไลซ่านะครับไม่มีโรสแมรี่เนี่ยนะครับ เพื่อนๆจะใช้ทีมไหนนะครับทีมนี้จะเป็นทีมที่ เล่นได้จริงและก็ง่ายกว่าทีมที่ทำประชดชีวิตไปนะครับทีมนี้ก็คือทีมจะเป็นแบบนี้ครับ นี่นะครับผมจะใช้เป็นเฮียรินนะครับมอริสโลโกแล้วก็ไลล่านะครับผมซึ่งนะครับตัวเฮียรินเนี่ยถ้าเพื่อนๆไม่มีนะครับใช้เป็นอลิสแทนก็ได้นะครับแต่ว่า ถ้ามีเฮียรินเนี่ยก็เอาเป็นเฮียรินมา heal แทนก็ดีนะครับผมเนาะเพราะฉะนั้นนะครับผมจะให้เฮียรินนะครับเป็นตัว heal หลักนะครับผม จะเป็น off tank นะครับเลือดค่อนข้างเยอะเนาะให้ดู stat นิดนึงนะครับ ประมาณนี้นะครับ เลือด16,000นะครับแล้วก็ defense อยู่ที่1,800นะครับตัวที่2นะครับคือโลโก้นะครับโลโก้เนี่ยผมไม่ได้เอามาทำเป็น damage โจมตีหรือว่าอะไรเลยนะครับก็คือจะเน้นสแปมพิษอย่างเดียวนะครับ แต่ว่าโลโก้นะครับจะทำยังไงก็ได้นะครับให้มันยืนได้นานที่สุดนะครับไม่ให้ตายโดยบอสโจมตีนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยผมก็เลยใส่เซตแทงให้กับโลโก้นะครับแต่ว่าถ้าเพื่อนๆแบบมีเซต speed เนี่ยนะครับแล้วก็ พอมีเลือดหน่อยมี defense เยอะหน่อยนะครับก็ใช้เซตนั้นก็ได้นะครับแต่ว่าพอดีผมไม่มีนะครับยังไม่ได้ฟาร์มเนาะผมก็เลยใช้เป็นเซตแทงให้โลโก้ยืนนานที่สุดนะครับก็เลยจะเป็นประมาณนี้นะครับ HP อยู่ที่ 19,000นะครับ speed น้อยมากนะครับ111นะครับ def 1,600นะครับก็เพียงพอที่จะสามารถให้โลโก้ยืนได้นะครับเนาะ ในส่วนของมอริสนะครับก็เน้นเลือดเน้น defense นั่นเองนะครับก็เอาไว้ยืนแทงนั่นแหละนะครับก็ช่วย heal กับเฮียรินนั่นเองนะครับส่วน skill 2นะครับก็จะเร่ง turn ให้กับโลโก้นั่นเองนะครับเนาะแล้วก็ตัวสุดท้ายนะครับเป็นช่วยทำ damage หลักนั่นก็คือไลล่านะครับก็จะเป็นเซต cri เนาะเดี๋ยวผมให้ดู item ละกันนะครับ ไลล่าเนี่ยผมก็ใส่เป็นเซต cri dam critical นะครับก็จะประมาณนี้นะครับ stat นะครับ attack อยู่ที่ 5,200นะครับก็ cri dam เต็มนั่นเองนะครับ ส่วนของโลโก้ที่บอกไปนะครับที่บอกว่าใส่เป็นแท้งนะครับผมเอาเซตของเดลล่ามาใส่นะครับ ไม่ได้เน้น speed อะไรมากนะครับเน้นยืนให้มันไม่ตายก็พอนะครับแล้วก็ spam hit ไปเรื่อยๆนะครับ นะครับก็ทีมนี้นะครับก็จะต้องเซต guardian ด้วยนะครับเพื่อนๆนี่นะครับเซตเป็น guardian เกราะนะครับ เนาะช่วยให้เราไม่ตายตอนที่บอสปล่อย ulti นะครับผมเนาะแล้วก็ น่าจะประมาณเท่านี้นะครับ ไม่มีอะไรนะครับก็คือยืนให้ไหวนะครับแล้วก็สแปมพิษไปเรื่อยๆนะครับต้องบอกก่อนนะครับสำหรับคนที่ไม่มีตัวละครในการลบ debuff แบบผมนะผมไม่มีตัวละครไหนที่ลบ debuff บอสได้เลยนะครับเปิดกาชายังไงก็ไม่ได้นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยก็ใช้ทีมนี้แทนนะครับผ่านสบายๆนะครับ ไม่ยากเลยนะครับจะเป็นยังไงเดี๋ยวไปชมคลิปกันเลยครับผม
命中しろ。この程度か。
よけ、乱射。お注射の時間ですよ。
行くぞ。精霊の力を思い知るがいい。
ヘッジングチャリオット。バシリスク、撃て。
勝者はこ
奴らを破壊しろ。避けろ。私は外さないよ。ああ、
受け止めろ。
銃声に耳を澄まして。
そこだ。
避けろ避けろ。このモリスがみんなの傷を治しましょう。
命中しろ。
ああ、
この程度か。
ヘッジングチャリオット。奴らを破壊しろ。
命中しろ。
奴らを破壊しろ。お注射の時間ですよ。銃声に耳を澄まして。
勝者はこちらへ。任せろ。精霊の力を思い知るがいい。この程度か。
切り刻んでやるなの。撃て撃て。
はあ。
勘弁して。バシリスク、撃て。勘弁して。奴らを破壊。撃て撃て。
勝者はこちらへ。
私は外さないよ。このモリスがみんなの傷を治しましょう。
勝者はそこだ。
バシリスク、撃て。お注射の時間ですよ。乱射。勘弁して。勘弁して。
行くぞ。精霊の力を思い知るがいい。
撃て撃て。切り刻んでやるなの。バシリスク、撃て。勘弁して。
この程度で仕方あるまい。一度引くぞ。はあ。
銃声に耳を澄まして。
速度を上げるぞ。
เอาละครับเป็นยังไงกันบ้างครับเพื่อนๆครับกับทีมนี้นะครับผมคิดว่าทีมนี้น่าจะปั้นแล้วก็ทำได้ง่ายกว่าทีมประชดชีวิตที่ผมทำไปนะครับอันนั้นทำเล่นๆขำๆนะเพื่อนๆนะพอดีเพื่อนๆอยากทำตามแต่ว่ามันยากเกินไปเนาะเพราะมันต้องใช้ของค่อนข้างเยอะนะครับแล้วก็ มอริสอะไรเงี้ยมันค่อนข้างใช้เวลานานมากนะครับเพื่อนๆก็ลองเอาทีมโลโก้ไปใช้ดูนะครับซึ่งผ่านได้ง่ายมากเลยนะครับไม่ได้ไม่ยากอะไรเลยนะครับแค่เรายืนให้ไหวก็พอนั่นเองนะครับแล้วก็ spam hit ไปเรื่อยๆเนาะนะครับหากใครชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์และกด Subscribe ให้ผมด้วยนะครับสวัสดีครับ